เอกลักษณ์แต่ก็ไม่ยาก เพียงแค่ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ
นี้ไปปั่น
ท่าที่หนึ่ง
ผมนะครับ
เป่าขลุ่ย เพียงแค่จินตนาการว่าในมือถือลังขลุ่ยอยู่ประหนึ่งเหมือนอยู่ในวงดนตรีไทยนะคะ แล้วก็มีการเป่าอย่างมีความสุขมีเงยหน้าขึ้นและก้มลงไปตามสเต็ปเพลง
อะไรอ่ะ ก็เล็บฉันไม่สวยอ่ะใหม่ซามิราเนลแคร์มิติใหม่แห่งการดูแลเล็บแบบยุโรป
แบบนั้นเลยค่ะ
ทาง่ายซึมเร็ว
ท่าที่สอง เดาะลูกบาส
พร้อมผลัดผิวเล็บให้แลดูดีขึ้นให้ความชุ่มชื้นเงางามจนคุณรู้สึกได้มั่นใจแล้วนี่
สำหรับท่านี้นะคะก็ทำมือเดาะลูกบาสสองข้างนะคะประหนึ่งทำเซียนเหมือนเรียนมา แบบนั้นล่ะค่ะ ท่าที่สาม
ซามิราเนลแคร์คืนเสน่ห์ให้เล็บสวยด้วยตัวคุณเอง
ปัดรังแค สำหรับท่านี้นะคะ เพียงแค่ทำท่าเอามือปัดรังแคที่อยู่ตรงไหล่เรานะคะ แล้วก็สามารถทำให้เข้าจังหวะได้ง่าย ๆ เพียงแค่ท่องจังหวะตามนี้ค่ะ ปัดปัดปัดรังแค อันนะแบบนั้นดูดีมากค่ะ ท่าที่สี่เช็ดโต๊ะ สำหรับท่านี้นะคะ เพียงแค่จินตนาการว่าเรากำลังจะทำความสะอาดโต๊ะอาหารที่เราเพิ่งกินเสร็จไปนะคะ ถือผ้าอยู่ในมือค่ะ เช็ดโต๊ะแบบนั้นเลยค่ะสสองมือค่ะ อีกมือหนึ่งเช็ดด้วยค่ะอ่าแบบนั้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความเย้ายวนสไตล์ดีเจโซดาอีกนิดหนึ่งด้วยกันโยกเอวเบาๆพร้อมกับการเช็ดโต๊ะไปด้วยกัน แบบนั้นล่ะค่ะ
เทพมหานคร
ท่าที่ห้า
อังคารเวลา
ตบยุง
ทางช่อง
เอาละค่ะมียุงบินมาค่ะบินมาตบยุงเลยค่ะตบสองทีทั้งซ้ายและขวาแบบนั้นค่ะ
ในครอบครัว
ท่าที่หก